เฮ้สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนพ่อกับประวัติศิวดลคนกับคนโกทนตาแหกต่อแต่เหมือนเดิม กับน้อง ขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัฒน์ ศิวดล ลําเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ยังไม่ใจขาด วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัด
ศร
ศรี
สะเก
สะเกษ
ษ โห
คือ
กิ้งก่ากิ้งกืออีมีอีแอ
ครับพี่น้องครับกับเป็นเวลา โอ้ยมันอันนี้มันอัพไม่ได้อ่ะ
ยามเช้าคือเก่ากะเฮาสองคน
อัพไม่ได้เลยอ่ะ
แม่เขาได้เอาบ่ได้กัน
ของทู่ไหม พี่น้องคลิปดีๆบักลายอยู่ในนี่แต่ว่ามันอัพบ่ได้
เวลายามเช้าของเฮาสองคนคือเก่าเหมือนเดิ
เดิ
ม
ม
ขณะนี้เราอยู่ที่พันทวีบอคืออะไรวะ
พันทวีบอมอ แสดงฟาร์มงัวเด้
ฮะ อ๋อมอจะ
พันทวีมอ
มา เอา
อันนั้นมันมา
คือกลายเป็น
ตอนนี้เราก็รอระนอยกาฬสินธุ์พ่อกันเรื่องจะเดินทาง
ไปที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษกันครับพี่น้องครับ
งานเราอยู่ที่ไหนนะครับพี่วัด
อะไรนะ
งานเราอยู่ที่ไหนนะ
<laughs> อยู่ไหนเอ่ย พี่น้องครับ ไม่ได้ไปบ้านน้องอุ้งหญิงเด้อเพราะว่าน้องอุ้งหญิงไปเที่ยว สาวๆพุ่นตอนนี้เพิ่นอันกำลังจะโยกกันนะครับเพราะว่าเพิ่นโยกแตะเช้าส่วนเรากว่าจะไปถึงก็10 โมง 11 โมงพี่น้อง
อยู่บ้านเวาะ ตำบลเหล่ากวาง โนนคูณศรีสะเกษ
พี่น้องครับตอนนี้ยอดคนติดตาม 198,000 เอ้ย 109,849 คนแล้วนะครับ
เวลาทำ
ให้ละน้อยนำสิเพราะ ไม่รู้ทาง
เสียงสะอ้อนยามนอนยามนั่ง ขึ้นมานี่แล้ว
57เหมือนกันอุ้ยเลิศ สำนันละ
เอาเท่านี้พ่อบอก
บอให้มันได้อีก เอาต่างทางทำไมเขาว่าเขาออกก่อน อัพละรู้จักทางไหมนี่ถามสิ เราไปยังไง
พี่ละไปยัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ออกก่อนเลยไม่รู้จักทาง โอเคโอเค
อ๋อ โอเคพี่ โอเคพี่
7 โลมั้งจากนี่ไปโอเค อ่ะ ตรงอย่างเดียวครับพี่น้องครับ โอ้นวลละออน้องใจเนียมอายไปทำไม
หันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกูน กวนเหรอวะ
คืนนี้ก็สิม่วนตัว
มาแล้วสวัสดีพี่เปรมครับ
มาแมนตัวอันนี้เฮ็ดคลิปตัว
เอาแม่นเจ๊ โอคลิปต่อโอ้ลืมข้าว
ถ้าสมมติว่าไลฟ์สดเนาะ สวัสดีพี่นิดหน่อยสวัสดีพี่เหม
สวัสดีครั
ย สวัสดีแม่ฮักสวัสดีแม่จานสวัสดี
บ
ทีมอนอัว พี่นายพี่ตอมนนท์
ไปเลยพี่อะไรนะ
เอาไปแล้วผู้ใดน่ะออกก่อนหมู่
เดี๋ยวก็จะถามนะครับ
สิแม่มารีกับสิมาล้นหมู่เนาะกับสอนง มาสิออกเนาะ จะไปแล้วสวัสดีทุกคนมาแล้วครับที่เขาเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวเลี้ยว
ผู้ใดสอบบ่
โซ่ แล้วแม่มารีนะมาสวย
มาสวย
มาเด้อคนเอ้ยโอ้ย แต่มันโอ้ยเอาดอกมะลิมา ดอกมะลิ สดชื่นจังเลย
ก็คือ ทุกพี่ทุกร้านก็คือ20 บาทเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมมาตรฐานเลยเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
มันจะทำเงินยาก จบ20 บาทจบเลย
บาทจบ หอมกลิ่นมะลิยามใด หัวใจ
อืมเรื่องไฟ
ตัวไกล แต่ใจ ไม่เคยไกลแม่
ไป
ไปใส่ละโอ้ย
ใส่แฟนอายบอกว่าหักแล้วบ่มีมือสิไล
ว่าย่าน จากย่ำครับ
อ่า
บอกว่าฟังสิครับ ไปเองเราจะไปใส่กันไป
อ่าเดี๋ยวข่อยเขาไปบ่
มันจีฮอดใส่เป็นบอ
เอ้ย อืมใส่อยากขับให้อยากขับให้นะ
เอา สำนีสากรเดี๋ยวไปต่อกันว่าเราจะเดินทางไปไหนต่อ บาย
ไอ้
ฮะ
อ่า
นี่เหรอ
คือว่านี้
อยากขี่สบายป่ะแมนตี ไป ลงไป เลยไปจอดดีๆได้เปียงร้านไม่มีหมองจอด ส่งมาแล้วกันหนีตัว จอดหนีก็ได้ตัว อะไรนะ ฮะ เรียกก่อน ไป นี่ดี อยากไปยังไงว่าเป็นตี ว่าเขาสอน ไป
นี่ยัง
เก็บของแล้วลงไป ไปเม
เออ
ไปเร็วๆสิเดินทาง
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย ลากกับต้องเอามันขึ้นรถ
บอกแล้ว ฮะ
ให้มันไปเอง ไม่ต้องเอามันขึ้น
ใส่กางเกงตัวนี้เหรอ ใส่ดีเลยเหรอ จะติดนะ โอ้ย ไม่แค่นะไม่ต้องเกิด ขอร้องเก็บไว้ก็ได้ ไม่เป็นอย่างนี้แค่นี้เหรอที่คิดอ่ะ
ไปเลย
ไม่มีอะไรเยอะกว่านี้หรอ
ไปเลยนะอยากขี่ดีๆกับไปไปขึ้นนั่นละ ต้องมาอีก
เอาเราไปเหรอ เอาเราไปเหรอ
ครับ สวัสดีครับ <laughs> เฮ็ดหยังมาซาตอนนี้ฮะ
โอ้เร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
เขาจะไปสิมาแต่ว่า300กว่าโล เนี่ยเอาจะมาเตรียมแล้วยังจะมาอีหยัง
โอ้ยคือสาแท้
การนี้แหละ เร็ว เฮ้เด้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจผิด น้องนายจะไปงานครับ ก็เลยมาส่งอยู่บขสกาฬสินธุ์ <laughs> แต่คลิปนี้มีหลอกคุณหลอกได้ บ๊ายบาย
เจอกันกรุงเทพนะครับ
เอาครับรถนี่ดีๆ บ๊ายบาย